ใกล้จะเบรกแล้ว วันนี้จะมารีวิวครัวหลวงที่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ เข้ามาก็จะเจอบรรยากาศที่น่านั่งมากๆเลยค่ะ ไปดูเมนูวันนี้กันเลย
ชอบไหมคะ ปกติชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วป่ะคะพี่
ชอบทานครัวหลวงครับ อร่อยทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ดี อ๋ออะอะไรที่อร่อยที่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 รู้สึกประทับใจ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
อะไรก็ได้
อร่อยที่สุด
อ๋อ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฝีมือภรรยา
มันก็จะดีนะพี่นะ
แรง ชอบทานไหมคะพี่น้ำตก
ครับชอบครับอร่อยดีครับ
ชอบอยู่แล้ว กินเผ็ดจังอ่ะ
ของแซ่บใส่แซ่บ
อ๋อสายแซ่บ
เอาดีๆสุดเด็ดสุดเด็ด
สุดเด็ดอันนี้ทานแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งเหรอคะพี่ตามสูตรตามสูตร
ได้ครับ
สองชาม
ว้าว
อิสลามครับ ขอบคุณครับ
นี่เป็น เอฟ ซี ครัวหลวงไหมคะเนี่ย
เป็นเอฟ ซี ครัวหลวงไม่เคยขาดเลย
โดเหรอคะโอ้
ลำไส้ก็อิ่มรอยยิ้มก็มี
ดีท้องไส้ก็อิ่ม
รอยยิ้มก็มี
รอยยิ้มก็มีโอ้ขอบคุณค่ะ
ต้องมาครัวหลวง
ค่ะ